เพื่อนๆนี่เมนูใหม่จากเซเว่นนะฮะ บิบิมบับผสมไก่ เดี๋ยวเราจะไปลองชิมกันดูนะ นี่เราแกะออกมาแล้วมีหน้าตาแบบนี้นะ บิบิมบับไก่ เอาเข้าเวฟกันเลย มาแล้วเอาไปเวฟมาแล้วนี่ บิบิมบับ ลองชิ เป็นไข่สุกนะฮะ เราเป็นคนชอบกินไข่สุกอยู่แล้ว อ๋อ บิบิมบับ มันต้องคลุกนี่นา บิบิมบับอะ เรางั้นเราคลุกดูเนาะ มาแล้ว บิบิมบับที่คลุกไว้ เดี๋ยวเราจะลองมาชิมดูเลย มาแล้ว บิบิมบับของเรา เราจะชิมให้ดูนะฮะ หอมๆเลย ข้าวเขานุ่มเลย ก็ใช้ได้เนาะ ใช้ได้ แล้วอยากให้มันเปรี้ยวมากกว่านิดนึง อยากให้รู้สึกถึงกิมจิ คงจะต้องซื้อกิมจิมาต่างหากฮะ ถึงจะครบ อันนี้มันก็ ขาดแค่กิมจิอย่างเดียวเลยนะ ก็ถือว่า เซเว่นทำได้ขนาดนี้ในราคาที่เราจำราคาไม่ได้นะ แต่ราคามันจะไม่แพงอะ ถ้าเราไปซื้อบิบิมบับทานเองใช่ไหม มันก็ประมาณ เป็น ครกละสองร้อยใช่ไหม ร้อยเก้าเก้าอะไรเงี้ย อันนี้คือถูกมากราคาจำไม่ได้ ก็ ถ้าใครคิดถึงอาหารเกาหลี ในเซเว่นก็มีง่ายๆอย่างเงี้ย รสชาติแบบ มันหวานๆนิดๆ แต่เราอยากให้ตัดเปรี้ยวกิมจิจะดีมากๆเลยค่ะ อืม แบบคลิปนี้ ขอลาไปก่อนกับ บีบีบับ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  ของคุณอะไรเนี่ย เขาชื่อคุณอะไร เชฟคังมิงกู โอเค บ๊ายบาย